สวัสดีครับก็กลับมาพบกับแอด Sor Muang Chai นะครับก็ สำหรับในช่องนี้นะครับ ก็เป็นช่องสำรองนะครับที่ แอดเปิดไว้นะครับไม่นานนะครับ ก็หลังจากที่ ในช่องเจาะเลขหวยเด็ดนะครับ ถูกมือดีนะครับกดรายงานไปก็เยอะพอสมควรนะครับทำให้ช่องนะครับถูก ปิดการสร้างรายได้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ มาดูนะครับในช่องนี้นะครับก็จะ ลงคลิปคล้ายๆกันนะครับกับในช่องเดิมนะครับในช่องเดิม นะครับแอดก็ยังลงคลิปให้อยู่นะครับ ก็สำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปแรกนะครับของช่องนะครับช่อง Sor Muang Chai นะครับช่องที่2นะครับ ก็มาดูนะครับ ในคลิปแรก แอดจะนำ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างมาให้ชมนะครับสักหนึ่งสูตรนะครับ ก็ จะเป็นสูตรนี้นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ30นะครับ30หลักหน่วยล่างนะครับก็จะมี0อยู่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ3470นะครับออก30 9036นะครับออก10นะครับ0นะครับหลักหน่วยนะครับ58นะครับก็มี7814นะครับก็ออก58 8อยู่หลักหน่วยนะครับ09นะครับตัวเด่นนะครับก็จะมี9036นะครับออก09 9ก็ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง06นะครับตัวเด่นก็จะมี5692นะครับ6ก็อยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ02นะครับ2หลักหน่วยล่างนะครับตัวเด่นก็จะมี2 3 6 9นะครับ2 3 6 9 92นะครับ2นะครับอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับตัวเด่นก็จะมี8 9 2 5นะครับออก92นะครับ ล่าสุดนะครับ61นะครับตัวเด่นก็จะมี7 8 1 4นะครับ1นะครับมาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง งวดถัดไปนะครับ3470นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับตัวไหนจะมานะครับเดี๋ยวแอดจะใช้ สูตรหลักหน่วยล่างนะครับที่แอดลงให้ในช่องเดิมนะครับ มาจับประกบให้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เมื่อนำมาจับประกบนะครับกับสูตรนี้นะครับกับสูตรนี้ นะครับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับก็เอาสัก ย้อนหลังไปสัก 1 2 3 4 5 5 งวดนะครับ09นะครับ 09นะครับ ก็จะมี9036นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ09นะครับก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ09ตัวเด่น7694นะครับ เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ แอดจับชนให้ดูนะครับว่า ตัวชนนะครับจะมีกี่ตัวนะครับแนวทางนะครับ ตัวชนนะครับมี9นะครับ0ไม่มี3ไม่มีมี6 4ไม่มีนะครับออก09นะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ09แล้วก็06นะครับ5692นะครับ5692นะครับ สูตรเดิมนะครับสูตรเก่าสูตรเดิม06นะครับ7694นะครับ7694ตัวชนนะครับ5ไม่มีมี6มี9นะครับชน69ชน2ตัวนะครับ ออก06นะครับตัวที่มาก็คือ6ขออภัยครับผิด9นะครับหลักหน่วย ต่อมาครับ06แล้วก็02นะครับตัวเด่นจะมี2 3 6 9นะครับ2 3 6 9ครับสูตรนี้นะครับ02 3250นะครับ3250ชนที่2กับ3 6ไม่มี9ไม่มีนะครับชน2ตัวนะครับออก02ตัวที่มานะครับก็คือ2 งวดต่อมาครับ02แล้วก็92นะครับ92 92สูตรนี้ก็8925นะครับ8925สูตรเดิมก็0927นะครับจับชน8ไม่มีนะครับมี9มี2 5ไม่มีชน2ตัวนะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง ออก92นะครับ นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง จับชน2สูตรนะครับเฉพาะสูตรหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาครับ ล่าสุด61นะครับ7 8 1 4นะครับ อีกสูตรหนึ่งก็4 3 6 1นะครับ4 3 6 1นะครับ ก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าที่ใช้มาก่อนนะครับ สูตรนี้ก็ เป็นสูตรที่ปรับจากสูตรเด่น2ตัวนะครับเป็น4ตัวนะครับก็เลย กลายเป็นสูตรหลักหน่วยล่างไปนะครับ7ไม่มีนะครับ8ไม่มีนะครับมี1นะครับมี4ชน2ตัวนะครับ ออก6 1ออก6 1นะครับ ต่อไปนะครับงวด วันที่16นะครับ ทับ7 2565นะครับ หน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนะครับงวดวันที่16นะครับสูตรที่1นะครับก็จะมี3นะครับ4 7 0สูตรที่2นะครับ สูตรนี้นะครับแอดก็ลงไปในช่อง เก่าแล้วนะครับ0927 0 9 2 7นะครับชน3ไม่มี4ไม่มีมี7มี0ชน2ตัวนะครับ สำหรับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับตัวไหนจะมานะครับจะมาหรือเปล่านะครับแอดไม่ทราบนะครับ ก็ รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันนะครับก็ลองดูนะครับ สูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ลงให้เป็นคลิปแรกนะครับในช่องใหม่นะครับ ก็ ลองดูนะครับจากที่แอด <coughs> จับเทียบชนให้นะครับจะชนกันแค่2ตัวนะครับ96นะครับออก09นะครับ06นะครับ ก็มี6กับ9นะครับ ก็เข้า6นะครับ2กับ3นะครับออก02 2หลักหน่วยนะครับ92นะครับออก92ตัวชนนะครับ9กับ2ชน2ตัวนะครับ ก็ออก92นะครับ2มีในหลักหน่วยนะครับ1กับ4นะครับออก61นะครับ1ก็มาหลักหน่วยนะครับก็สำหรับใน งวดวันที่16นะครับกรกฎาคมนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ จับชน2สูตรนะครับก็จะได้ที่7กับ0นะครับ2ตัวนะครับ สมาชิกจะแคปก็แคปไว้ดูนะครับสำหรับ หลักหน่วยล่างนะครับที่แอดลงให้ในช่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่องใหม่นะครับ ในช่องเก่าก็ แอดจะลงคลิปให้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าจับชุดนะครับจับชุดก็ แอดดูไว้คร่าวๆนะครับยังไม่สรุปนะครับก็จะมี อยู่ ตัวเด่นนะครับ เด่นล่างนะครับ หลักหน่วย ล่าง หลักหน่วยล่างก็7นะครับ7กับ0 นะครับจับคู่นะครับก็ จะได้นะครับประมาณ หายไปไหนแล้วไม่ทราบ นะครับก็จะมี30นะครับ37 40 47นะครับ50 57 60 67 80 87นะครับ ก็ที่แอดเลือกนะครับที่แอดเลือกไว้ก็จะมี30 37 67นะครับ3ชุดนะครับแอดเลือกไว้3ชุด ชุดที่รองจาก3ชุดนี้นะครับก็จะมี50 60 87นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ เด่นล่างหลักหน่วยนะครับ7กับ0ตัวชนนะครับเป็นตัวชน ถ้าในสูตรเต็มนะครับ ในสูตรเต็ม ในสูตรเต็มก็จะเป็นชุดนี้นะครับหลักหน่วยนะครับ3470 0927นะครับมี2สูตรนะครับแอดนำมาจับชนก็จะได้7กับ0นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับหลักหน่วยล่าง ครับจับคู่นะครับจับคู่ให้ก็ อาจจะมี3037และ67นะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวกันอีกตัวหนึ่งนะครับก็ จะเป็น ชุดกันนะครับ ก็มี17นะครับ27นะครับมีแค่นี้นะครับ ชุดเดียวที่แอดชอบนะครับเดี๋ยวแอด คอยมาฟันให้นะครับชุดเดียว ใน3ชุดนี้นะครับ67นะครับ67 30 2ชุด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็มาลงหลักหน่วยล่างประกบ ชน2สูตรให้กับสมาชิกนะครับก็เป็นช่องใหม่นะครับเป็นช่องใหม่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับทั้ง2ช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม